สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาติดตามนะคะ การยื่นขอเงินกู้เงินทุนหมุนเวียนกลุ่มเลี้ยงปลากระพงในบ่อดินค่ะ ที่หมู่ สิบสี่ เกาะนางโดนตำบลคลองน้อยค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มแรกที่ยื่นกู้กับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอปากพนังนะคะ ก็ได้เชิญสมาชิกกลุ่มและก็ประธานพร้อมทั้งท่านผู้ใหญ่สงวนเพชรสงค่ะ ให้มาพูดถึงบริบทของพื้นที่ว่าในหมู่ สิบสี่ ของเราอะค่ะมีปัญหาอะไรหรือว่ามีอาชีพอะไรที่เหมาะสมกับพื้นที่ค่ะขอเชิญท่านผู้ใหญ่สงวน
สวัสดีครับผมนายสงวนเพชรสงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสี่ตำบลคลองน้อย พื้นที่หมู่ที่สิบสี่ตำบลคลองน้อยเป็นพื้นที่อยู่ใกล้ ทะเลเป็นพื้นที่ที่มีน้ำทะเลขึ้นถึงและก็เป็นที่พื้นที่ที่เหมาะสมในการเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเพราะเป็นพื้นที่ที่มี มีทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยและก็น้ำเค็ม เป็นที่พื้นที่ที่เหมาะสมมากสำหรับการเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเพราะว่าจะเป็นจะทำให้รสชาติของปลาปูมีรสชาติดีแล้วก็พื้นที่ หมู่ที่สิบสี่ตำบลคลองน้อย เป็นพื้นที่ที่ยังด้อยโอกาสในเรื่องเข้าถึงในแหล่งเงินทุนเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในป่าสงวน ชาวบ้านประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในพื้นที่ป่าสงวน แต่ยังไม่มีแหล่งเงินกู้จะให้มากู้เงินในการประกอบอาชีพ เอ่อ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางกลุ่มบทบาทสตรีก็มีก็มามีในส่วนร่วมในการให้ให้กู้เงินเพื่อจะทำประกอบอาชีพ จะไปดูบอของสมาชิก กองทุนบทบาทสตรีเพื่อจะกู้เงินมาเลี้ยงปลากระพงในบ่อดินกันครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางนวรัตน์ทองแก้วเป็นประธานกลุ่ม ของหมู่สิบสี่ค่ะประธานกลุ่มหมู่สตรีค่ะของหมู่สี่ มาแนะนำพื้นที่ในการ ประกอบการเลี้ยงปลากระพงขาวในบ่อดิน ซึ่ง ปีที่ผ่านมาได้กำไรเกินครึ่ง ได้นำได้นำกลุ่มมามาดำเนินการในการกู้เพื่อมาต่อยอดในอาชีพที่ตัวเองได้ทำอยู่ค่ะ กลุ่มเลี้ยงปลากระพงขาวในบ่อดินถ้าได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนบทบาทสตรี ก็จะนำมาต่อยอดในอาชีพที่ทำอยู่และก็ กลุ่มสามารถชำระเงินได้ตาม ที่ได้กำหนดค่ะ